ฟื้นฟูนะคะ ขอบคุณพระเจ้าและพระองค์จะทรงฟื้นฟูใจเราผ่านถ้อยคำแห่งความจริงของพระองค์ที่พระองค์จะทรงตรัสกับเรา ที่เราจะเฝ้าเดี่ยวร่วมกันวันนี้นะคะ เข้าสู่วันพุธที่ สาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ เฝ้าเดี่ยวร่วมกัน ผ่านพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบ ข้อเก้าถึงสิบสอง หนึ่งโครินธ์บทที่สิบ ข้อเก้าถึงสิบสอง ขอมอบเวลาให้กับผู้รับใช้ของพระเจ้านะคะ เรียนเชิญผู้ปกครองฉลองรัฐค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีท่านอาจารย์สวัยครับอาจารย์เชิดเกียรติน้องอังและพี่น้องทุกท่านนะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการนมัสการและก็การอธิษฐานของพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้วันพุธที่สาม กรกฎาคมคริสต์ศักราชสองพันยี่สิบสี่พระคัมภีร์ในการเฝ้าเดี่ยวคือ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อเก้าถึงสิบสองได้กล่าวว่า อย่าให้เราลองดี องค์พระผู้เป็นเจ้าเหมือนอย่างที่บางคนในพวกเขาได้กระทำ แล้ว ก็ต้องตายด้วยงูร้าย อย่าให้เราบ่นเหมือนอย่างที่บางคนในพวกเขาได้บ่น แล้วต้องพินาศด้วยเพชฌฆาต เหตุการณ์เหล่านี้ได้บังเกิดแก่เขาเพื่อเป็นตัวอย่าง และได้บันทึกไว้เพื่อเตือนสติเราทั้งหลายซึ่งกำลัง ประสบวาระสุดท้ายแห่งบรรดายุคเก่า เหตุฉะนั้นคนที่คิดว่าตนเองมั่นคงดีแล้วก็จงระวังให้ดีกลัวว่าจะล้มลง เราร่วมใจอธิษฐานครับข้าแต่พระเจ้า ขอพระเจ้าสอนขอพระองค์เปิดเผยพระวจนะความล้ำลึกของพระองค์ผ่านทาง พระคำหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อเก้าถึงสิบสองนี้กับข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเป็นประโยชน์กับเราเดี๋ยวนี้วันนี้ในการดำเนินชีวิตพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะสามารถปรับใช้ประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรา เดี๋ยวนี้วินาทีนี้วันนี้พระองค์ค่ะเพื่อเราจะเกิดผลดีในพระองค์เราย่องขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพี่น้องครับบริบทตอนนี้ในบท ที่สิบ อาจารย์เปาโลกำลังตักเตือน คริสเตียน ชาวยิว ที่อยู่ในคริสตจักรเมืองโครินธ์ คริสเตียนชาวยิวเนี่ยเป็นคนที่ เขารู้จัก พันธสัญญาเดิม เป็นอย่างดีแล้ววิถีชีวิตของเขาเวลานี้กำลังผิดพลาดไปเหมือนกับชนชาติ อิสราเอลในอดีต จุดประสงค์ของการเขียนก็คือว่าเพื่อเตือนใจเขาไม่ให้พินาศเหมือนกับชนชาติอิสราเอล ในอดีตที่ล้มตายในถิ่นทุรกันดารแล้วก็ไม่ได้เข้าสู่แผ่นดินคานาอันตักเตือนเขาในเรื่องของการ ไหว้รูปเคารพในเรื่องของการที่เขาไม่ให้องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ให้องค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นที่หนึ่งในเรื่องของการที่ เขาไม่จดจ่อที่องค์พระเยซูคริสต์นะครับเพราะฉะนั้น ชื่อเรื่องในวันนี้ในข้อที่เก้าถึงสิบสองผมตั้งชื่อเรื่องว่า เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต ชื่อเรื่องนะครับ เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต สามประการด้วยการ วันนี้เราจะเรียนรู้ด้วยกันด้วยครับ ประการที่หนึ่ง อย่าลองดีกับองค์พระผู้เป็นเจ้านี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สองเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตด้วยการอย่าบ่น เหมือนบางคนหมายถึงอย่าบ่นเหมือนกับชนชาติอิสราเอลนั่นเอง ประการที่สามเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตด้วยการ อย่าคิดว่าตน มั่นคงดีแล้วอย่าคิดเหมือนกับชนชาติอิสราเอลในอดีตแล้วนำมาซึ่ง ความพินาศเราจะเข้าสู่ประการที่หนึ่งครับ เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตด้วยการประการที่หนึ่งอย่าลองดีกับองค์พระผู้เป็นเจ้าข้อที่เก้าอีกครั้งหนึ่งได้กล่าวว่า อย่าให้เราลองดี องค์พระผู้เป็นเจ้า หมายถึงว่า ในอดีตชนชาติอิสราเอลลองดีกับองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยการที่ชนชาติอิสราเอลนี้เขาสงสัยในพันธสัญญาของพระเจ้า สงสัยในพระวจนะคำของพระเจ้าในแผนงานในเป้าหมายของพระเจ้า ในพระสัญญาที่บอกว่า จะเข้าสู่แผ่นดินคานาอันเขาสงสัยและเขาไม่เชื่อในพันธสัญญาในพระวจนะเขาไม่เชื่อโมเสสเขาไม่เชื่ออาโรนเขาปรารถนาที่จะกบฏโดยการกลับไปยังแผ่นดิน อียิปต์อีกครั้งหนึ่งเขาไม่ปรารถนาที่จะเข้าแผ่นดิน เขาไม่ปรารถนาที่จะเข้าแผ่นดินคานาอันโดยการเชื่อฟังในพระสัญญาของพระเจ้าแล้วทำตามคำสั่งของโมเสสและอาโรน นี่คือพระวจนะคำของพระเจ้าที่บอกว่าอย่าให้เราลองดีกับองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วเช่นเดียวกันเวนี้คริสเตียน เมืองโครินธ์ มีท่าทีมีพฤติกรรมเหมือนกัน เขาสงสัย ในแผนการแห่งความรอดขององค์พระเยซูคริสต์สงสัยเรื่องราวขององค์พระเยซูคริสต์นะครับ แล้วก็ เขาลองดีด้วยการที่เขาไม่เชื่อและเขาหันกลับไปทางเดิมโดยการที่ไหว้รูปเคารพในพระวิหารโดยการล่วง ประเวณีต่างๆเพราะเขาสงสัยในแผนการแห่งความรอดเขาไม่เชื่อว่าทางรอดนั้นมีทางเดียวพระเยซูคริสต์เป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตเขาสงสัยและพฤติกรรมการสงสัยของคริสเตียนชาวโครินธ์นี้เหมือนกับชนชาติอิสราเอลในอดีตและผลที่เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นบอกว่า เหมือนอย่างบางคนในพวกเขาได้กระทำหมายถึงบางคนนี่หมายถึงว่าคนส่วนใหญ่คนอิสราเอลส่วนใหญ่ได้กระทำและเวลานี้ ในคริสตจักรเมืองโครินธ์ก็กำลัง เดินตามรอยของชนชาติอิสราเอลในอดีตแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นผลที่เกิดขึ้น แล้วต้อง ตายด้วยงูร้ายชนชาติอิสราเอลต้องตาย เยอะแยะมากมายในถิ่นทุรกันดาร ด้วยงูร้ายด้วย ภัยพิบัติต่างๆฉันใด ถ้าหากว่าคนในคริสตจักรเมืองโครินธ์เวลานั้นไม่กลับใจใหม่เขาก็จะต้องตายเช่นเดียวกับชนชาติอิสราเอลในอดีตและก็ถ้าเรามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรา ก็เหมือนกัน อย่าลองดีกับองค์พระเจ้านะครับอย่าสงสัยในพันธสัญญาในพระวจนะคำของพระเจ้าแต่ในทางตรงข้ามวันนี้ เราจะไม่ลองดีแต่เราจะเชื่อมั่นในพระวจนะเราจะเชื่อไว้วางใจในพระวจนะคำของพระเจ้าแล้วเมื่อเราเชื่อเมื่อเราไว้วางใจในพระวจนะคำของของพระเจ้าชีวิตของเราวันนี้เราไม่เหมือนกับชนชาติอิสราเอลโดยเด็ดขาดเพราะเราจะเกิดผลดีเราจะเป็นเหมือนกับ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำเราจะไม่เหมือนกับชนชาติอิสราเอลในอดีตเพราะพี่น้องในคริสตจักรเหนือเกล้าทุกคนไม่ได้ลองดีกับองค์พระเจ้าแบบนั้นแต่เชื่อมั่นในพระสัญญาในแผนงานทุกสิ่งทุกอย่างของพระเจ้าในชีวิตของเราเอเมนฮาเลลูยานี่คือประการที่หนึ่งนะครับ ประการที่สองเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตด้วยกันอย่าบ่นเหมือนบางคนข้อที่สิบนะครับ ข้อที่สิบบอกว่าอย่าให้เราบ่นเหมือนบาง เหมือนอย่างบางคนในพวกเขาได้บ่นพี่น้องครับ มีเหตุการณ์บ่น ชนชาติอิสราเอลในอดีตบ่น ต่อว่าพระเจ้า บ่นต่อว่าโมเสสบ่นต่อว่า อาโรนนะฮะแต่ เวลานี้เหมือนกันเลยคือคนในเมืองโครินธ์กำลังก๊อปปี้มาโดยเขาบ่นต่อว่า องค์พระเยซูคริสต์เจ้าและต่อว่าอัครทูตเปาโลเขาบ่นนะครับและพระวจนะบอกว่า อย่าให้เราบ่น เหมือนอย่างบางคนในพวกเขาคืออย่าบ่นคนในคริสตจักรเมืองโครินธ์อย่าบ่นเหมือนชนชาติอิสราเอล ในอดีตและเช่นเดียวกันพี่น้องครับเวลานี้ อย่าให้เราบ่น อย่าให้เราต่อว่าพระเจ้า อย่าให้เราบ่นต่อว่าผู้นำอย่าให้เราบ่นต่อว่าคริสตจักรอย่าบ่นเหมือนบางคนคืออย่าบ่นเหมือนชนชาติอิสราเอลในอดีตเพราะการบ่นนี้มีราคาที่ สูงมากนะครับคือเขาต้องตายด้วยการบ่นเพราะเขาบ่นต่อว่าพระเจ้าเพราะเขาบ่นต่อว่าโมเสสแล้วอาโรนด้วยนะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นกับชนชาติอิสราเอลในเวลานั้นในถิ่นทุรกันดารก็คือว่าพระวจนะคำของพระเจ้าได้กล่าวว่าแล้วก็ต้องพินาศพี่น้องครับ สิ่งที่น่าสังเกตการบ่นเป็นเหตุให้เกิดความพินาศเพราะฉะนั้นพี่น้อง วันนี้เราจะเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต และเราจะไม่ไม่บ่นโดยเด็ดขาด แต่ท่าทีของเราจะเหมือนโมเสสโมเสสไม่ได้บ่น แต่โมเสสถวายเครื่องหอมบูชา แด่พระเจ้าเพราะฉะนั้นชีวิตของเราจะเลียนแบบชีวิตของโมเสสด้วยการ ไม่บ่นหยุดการบ่นแล้วเรานมัสการเราถวายเครื่องหอมบูชาแด่พระเจ้าเหมือนกับโมเสสแล้วพระเจ้าพอพระทัยในชีวิตของโมเสสเช่นเดียวกันวันนี้พระเจ้าจะพอพระทัย ในชีวิตของเราของพี่น้องที่จากเหนือเกล้าทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้บ่นเหมือนชนชาติอิสราเอลแต่ว่าเรามีท่าทีในการนมัสการพระเจ้าเหมือนกับโมเสสต่างหากแล้วพระเจ้าพอพระทัยในชีวิตของเราแล้วพระเจ้าอวยพรเราในวันนี้เดี๋ยวนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ ประการที่สองที่ เขาบ่นแล้ว แล้ว สิ่งที่เขาได้รับผลของการบ่นก็คือ แล้วต้องพินาศด้วย เพชฌฆาตเราจะไม่เป็นแบบนี้ นะครับ ประการที่สามเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตด้วยการอย่าคิดว่าตนมั่นคงดีแล้วข้อสิบสองบอกว่าเหตุฉะนั้นคนที่คิดว่า ตัวเองมั่นคงดีแล้วก็จงระวังให้ดีกลัวว่าจะล้มลงพี่น้องครับ ใครคิดว่าตัวเองมั่นคงดีแล้วคือคนอิสราเอล เขาคิดว่าเขามั่นคงที่สุด เขาไม่จำเป็นต้องเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า เขาสามารถเอาตัวรอดด้วยกำลังของเขาเอง เขา จะกลับไปยังแผ่นดิน อียิปต์เพราะเขามั่นใจว่าเขามีเสรีภาพที่เขาจะกลับไป ยังแผ่นดินอียิปต์เขา หยุดการเชื่อในพันธสัญญาของพระเจ้าแล้วจะกลับไปยังดินแดนทาสเหมือนเดิมเขาคิดว่าเขามีความคิดที่ถูกต้องและเขามีความมั่นมั่นคงและเขามีเสรีภาพที่จะกระทำได้และในขณะเดียวกันในเมืองโครินธ์เป็นแบบนี้นะครับ ในคริสตจักรเมืองโครินธ์เขาคิดว่าเขามั่นคงดีแล้วเขามีความรู้ที่ดีเขาผ่านการเรียนรู้ในปรัชญากรีกมาแล้วเขาคิดว่าเรื่องของพระเยซูคริสต์ไม่มีความสำคัญและเขาจะกลับไปหาพระวิหารต่างๆสิบสองวิหารเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคำของพระเจ้าบอกว่าเหตุฉะนั้นคนที่คิดว่าตนเองมั่นคงดีแล้วก็จง ระวังให้ดีกลัวว่า จะล้มลงที่เดียวกันพี่น้องครับ วันนี้ เราอย่าคิดว่าเรามั่นคงดีแล้วแต่ว่า ท่าทีของเราเราต้องระวังว่าเราจะล้มลง เราเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตและประยุกต์มาปรับใช้ในชีวิตของเราด้วยการ ระมัดระวังในการ ดำเนินชีวิต อย่างที่สุด นะครับ มองอดีตเพื่อที่จะทำชีวิตในปัจจุบันนี้และในอนาคตของเราใช้ประสบการณ์ในอดีตของชนชาติอิสราเอลให้เป็นประโยชน์ในชีวิตของเราในการงานของเราแล้วเพื่อเราจะพุ่งทะยานไปสู่อนาคตสู่ความสำเร็จนะครับเพราะเพราะฉะนั้นคำของพระเจ้าบอกว่าเหตุฉะนั้นคนที่คิดว่า ตนเองมั่นคงอย่าคิดว่าเรามั่นคงทุกอย่างอย่าคิดว่าเราไม่พึ่งพระเจ้าไม่อธิษฐานไม่นมัสการเราก็อยู่ได้อย่าคิดว่าเราจะกลับไปประเทศอียิปต์แล้ว จะรอดพ้นนะครับมันไม่สามารถไปทางอื่นได้เพราะว่ามีทางเดียวเท่านั้นคือองค์พระเยซูคริสต์เป็นทางนั้นเป็นทางเดียวแล้วก็เป็นชีวิตทางของเราถูกต้องที่สุดแล้วให้เราเชื่อมั่นในพระสัญญาของพระเจ้าให้เราเชื่อมั่นในแผนการของพระเจ้านะครับแล้วก็ระมัดระวังในการดำเนินชีวิตที่สุดเพื่อที่เราจะถึงเป้าหมายถึงหลักชัยใน องค์พระเยซูคริสต์ด้วยกันครับนี่คือเนื้อหาทั้งหมดใน ชื่อเรื่องในวันนี้ ชื่อเรื่องคือ เรียนรู้จากความผิดพลาด ในอดีตนะครับ ถ้าเราทำเป็น สาม แอล อ่ะ ชื่อเรื่องคือเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต แอล หนึ่งข้อหนึ่ง ด้วยการอะไรครับ รัฐและพี่น้องเหนือเกล้าทุกคนจะเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตด้วยการ แอล หนึ่งข้อหนึ่ง อย่า ลองดีกับ องค์ พระผู้เป็นเจ้าแต่ในทางตรงข้ามเนี่ยเราจะ เชื่อไว้วางใจใน พันธสัญญาทั้งหมดของพระเจ้า แอล หนึ่งข้อสอง อย่าบ่นเหมือนกับบางคนเราจะไม่บ่นเหมือนกับบางคน แต่เราจะมีท่าทีเหมือนกับโมเสสในการ ไม่บ่นแต่นมัสการสรรเสริญพระเจ้า แอล หนึ่งข้อสาม อย่าคิดว่าตนมั่นคงดีแล้วครับ เราจะไม่คิดว่าตนเองมั่นคงดีแล้วแต่เราจะ เชื่อมั่นไว้วางใจแล้วก็พึ่งพาในฤทธิเดชของพระเจ้าและโดยฤทธิเดช โดยฤทธานุภาพของพระเจ้า จะนำเราไปสู่เส้นชัยไปสู่ชัยชนะไปสู่เป้าหมายในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพี่น้องครับวันนี้ ให้เราเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตของ ชนชาติอิสราเอลแล้วเรานำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราเพื่อชีวิตของเราจะทะยานขึ้นเหมือนกับนกอินทรีครับที่ฝ่าฟันพายุร้ายนี้ ยิ่งมีพายุรุนแรงเท่าไหร่เราจะบินสูงเท่านั้นเหมือนกับนกอินทรีนะครับเพราะว่าเราได้เรียนรู้ความผิดพลาดในอดีตแล้วและเราจะไม่ผิดพลาดแบบนั้นโดยเด็ดขาดโดยการช่วยเหลือโดยการที่เรา ยึดมั่นในพระสัญญาของพระเจ้าโดยการที่เราไว้วางใจเรานมัสการพระเจ้าชีวิตของเราจะไม่เป็นเหมือนกับชนชาติอิสราเอลในอดีต โดยเด็ดขาดเพราะเรามีการนมัสการพระเจ้านะครับเหมือนกับโมเสส พี่น้องครับให้เรายึดพระวจนะคำของพระเจ้าในวันนี้ ให้พระวจนะนี้เกิดผลในชีวิตของเราครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะตอนนี้และ ขอมอบเวลาเลยครับผม
เอเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่พระเจ้าทรง เตือนเรานะคะ เตือนสติของเราทั้งหลายผ่านพระวจนะคำแห่งความจริงของพระองค์ และให้เราเห็นตัวอย่างนะคะ แบบอย่าง ของการที่ การที่เรา ลองดีกับพระเจ้าผลที่เกิดขึ้น คืออะไร การที่เราบ่นผลคืออะไร การที่เราคิดว่าตนเองมั่นคง นั้น คืออะไร แต่เราขอบคุณพระเจ้าวันนี้นะคะ ที่เราจะไม่ลองดีกับพระเจ้า แต่เราจะเชื่อวางใจในพระสัญญาพระวจนะของพระเจ้า เราจะไม่บ่นนะคะ เราจะสรรเสริญพระองค์ทุกวันทุกเวลา และเราจะ ระวังตัวของเราให้ดีนะคะ เราจะ มั่นใจในพระเจ้าไม่ใช่มั่นใจในตัวเองนะคะ ขอบพระคุณพระเจ้าค่ะ ช่วงเวลาสุดท้ายขอมอบเวลาให้กับท่านอาจารย์เชิดชูเกียรตินะคะนำเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ครับขอพระเจ้าอวยพรอังนะครับขอพรรักที่แบ่งปันถ้อยคำ ให้แก่เรานะครับคนเรา ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่น อย่าเสียเวลากับการที่เราต้องไปเรียนรู้เอง เสียเวลาสามปีห้าปีสิบปี พระคำของพระเจ้าตรัสอย่างไรทำพี่น้องก็รับพร นะครับนี่คือ ความศักดิ์สิทธิ์ นี่คือสิทธิอำนาจของพระเยซู นะครับคำสอนในเช้าวันนี้ก็ดีมากนะครับก็ นะครับพูดถึงรูปเคารพ เคย นะครับต้องพูดว่าเคยอะไรที่เคย เป็นปัญหาของคนอิสราเอล นะครับในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบเก้า สิบสอง กล่าวว่าเราอย่าลองดี นะครับก็คือเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่นไม่ต้องเอาชีวิตเราไปลอง มันเสียเวลา นะครับเหตุการณ์เหล่านี้เป็นตัวอย่างและเตือนสติเรา เหตุการณ์ที่ผ่านมาความผิดพลาดของคนอิสราเอลเป็นตัวอย่างและเตือนสติเรา เพราะ มันหมดเวลาแล้ว กำลังจะหมดยุคเก่าอาเมนไหม คนที่คิดว่ามั่นคงระวังจะล้มลงอย่าวางใจ รอดแล้วรอดเลย นะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญ นะครับต้องสำรวจความเชื่อของเรา นะครับเดี๋ยวเราไปบูตความเชื่อ ที่ค่ายที่ นะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบสามต้องบูตความเชื่อต้องเช็คต้องตรวจสอบ นะครับว่าเพียงพอหรือไม่ความเชื่อเราเนี่ยเพียงพอที่จะรอดหรือไม่ cover หรือไม่สมัยนี้มันจะมีตรวจสุขภาพทางการเงิน นะครับ Financial Analysis ตรวจสุขภาพ ประจำปีและสิ่งที่สำคัญพี่น้องต้องตรวจสุขภาพในฝ่ายวิญญาณจิตอาเมนไหม ในสองโครินธ์บทที่สิบสามข้อห้ากล่าวว่าชันสูตรตัวเอง เราต้องชันสูตรตัวเองและอย่าแพ้การชันสูตรก็คือนำพระคำของพระเจ้ามาสแกนชีวิตเรา มาสำรวจชีวิตของเราว่าเราเชื่อถูกต้องหรือไม่ เพื่อที่เราจะรับพรอย่างครบบริบูรณ์สาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดเราขอบคุณพระนามขององค์พระบิดาเจ้าอวยพรแก่นุชนสาวที่เรียนผู้ที่รับใช้ และผู้ที่ประกอบอาชีพทุกสาขาอาชีพรับการอวยพรอย่างทวีคูณในปีสองสี่นี้และจบที่สุภาษิตบทที่สาม หนึ่ง สองกล่าวว่าให้ใจของเจ้าทั้งหลายรักษาบัญญัติและบัญญัติจะให้ชีวิตยืนยาวและอำนวยความสุขสมบูรณ์แก่เจ้าทั้งหลายในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน